หันมาทางนี้ นั่นนะเห็นไหมบอกแล้ว
ถามเป็นเสร็จแล้ว
ห่วงเมีย
<laughs> วันนี้ให้ไปดีเจโฟนะจ๊ะ ทีมงาน โอ้สเต็กสเต็กยังไงขวัญเนี่ย
สเต็กหมู
สเต็กหมูนะพี่น้อง ก็จะมี
เอาน้ำแข็งใส่ให้พี่หน่อย
ทางนี้ ต้มปลานะจ๊ะโอ้
ต้มปลาเราผ่อนเจ็บก่อนไหม
ผ่อนบอลลงดิ
ผ่อนเลยผ่อนเลย
ผ่อนลง
นี่ก็จะมีหอยแครงกุ้งแช่ แช่ครก
เออมา ไม่อยู่จ้ะ
สเต็กหมู นุ่มๆเลย
มือนะ
ก็
เท่าไหร่
ทางนี้กำลังย่างต่อ
พรุ่งนี้อุ้ยไปอีกนานอ่ะ400ใช่ไหมพรุ่งนี้เช้าตื่นกี่โมง โอเค ใจสั่ง ค็อกเทลยั่วๆจ้า
ค็อกเทล สูตรค็อกเทลเจ๊ปุ๋ย
เอาไปป่วยตักใส่พี่เหรอเนาะ
<laughs> มาแล้วพี่น้องมาแซมกันเด้อบัด บรรยากาศโตล้มหนาวจังหน่อยครับ จังหน่อยจะได้ดังไฟ
อันที่มันหล่นดินใช่ไหม
ใช่อันนั้น
ในบ้านนะพี่น้อง
อันที่มันหล่นดินใช่ไหม
กุ้งเอ้ากุ้ง กุ้งน้ำจิ้มล่ะ
มาแซมกันนะครับ
เออแกะ
เอาละครับพี่น้อง
เนี่ยร้อนอยู่นี่นะ
อาหารเยอะแยะมากมายเลยครับ
เจ๊ขยับมาฝั่งนี้ดิเจ๊
กุ้งแช่น้ำปลา หอยแครง
ร้านมึงเมามึงบอก
หมูสเต็ก นะครับต้มปลาแล้วก็ มีปูอัดน้ำเลยครับเนี่ย เดี๋ยวเหลือตำใส่นะครับวันนี้
อ่ะ แจกแจก
เป็นเรื่องปกตินะ
ดูแลกันมันดีแล้ว
มาแล้วครับเด้อทุกคน
มันคล้ายผาไทยไหม จมูก
มันไม่ทันแล้วเจ๊
กุ้งมหาชัยค่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
มัน
กุ้งกาฬสินธุ์
ติดโควิดด้วยพี่น้องนี่ หวานนี่ครับ
ดูว่าจ้า มาละบะหมี่จ้ากินแบบนี้ไหมพี่โฟนไม่ผักหอมบ่
นี่จ้ะนี่จ้ะ ผักหอมจ้ะ เจ๊เอาอะไรอีกคะ
วางไว้ค่ะ
มาแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้อง
มาในหญิงแซ่บๆอ๋อใช่ไม่ว่าอย่าว่ะ บอกว่า
จิ้มหมด
น้อยเดียวนึง
ปลาหมึกด้วย
แล้วเดี๋ยวจะตำให้น้ำมาอีก
หวานหวานเลยน้ำจิ้มอ่ะ
น้ำแข็งมาอยู่ไม่ใส่ปลาร้าอย่างเงี้ย
เจ๊เริ่มงับเขามา
ปลาร้าใส่เยอะก็ได้น่ะ
งับเขามาดีๆเอาผักไหมคะฝั่งนั้น บ้าผักไหม
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เอาใส่จานนะ
ยิ้ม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 
คุณเที่ยงพี่ยาหรือเปล่า
เคียงเอียงแล้ว
ไม่เรียกไก่กัน
ดอกเคียง
เออ
ไม่เคียงไม่เคียง
ไอ้บ่ถึงน่ะ
เหลือมีปลาร้าอีกไหมเอาปลาร้ามาเทใส่ดิ
เราเป็นคนหยาบ
อ๋อแล้ว
ใส่น้อยไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
มัน
หนูเอาขวด
นี่ทำไมล่ะคะปลาแดกอะเบิร์ดที่บ้านนี่กินปลาแดกดี
เอ้าหมดแล้วเหรอ
มีแค่นั้นขวดเดียว
เดี๋ยวตำไส้อยู่นะ
ใช่เลยพี่นุ่ม
เดี๋ยวทางจะ
เอ้ยหมาตัวเองไอ้ปลาร้าหมดแล้วเหรอหมดแล้วอยู่ปลาแดกแม่เด้
จกอยู่ในไหมา
โอ้ยยา
แต่จะเป็นจะจกประแดกคืออยู่
ตบ มาพี่น้องใช่ไหม กุ้งอร่อย
เป็นอะไรกัน
เอานี่โยนโทรศัพท์ไปเลย
เอ้า
โมโห
เป็นอะไรพี่โยไปเลย
นี่โยนโทรศัพท์เลย
กุ้งยั่วๆจ้า หอยยั่วๆจ้ากะว่าผมแน่
มันใช้โกงมาก
เหยียบมาดิตัวเอง
ระวังหมาด้วย
แต่มันบ่
จะตกดินอะไรยังคนละกินเนี่ย
อันใหม่
ตกดินหมดแล้ว
กินหมดแล้ว
กินหมดละ
ใช่
แล้วจะเอาไปให้หนูใช่ไหม
ไม่
ไม่ไม่
คนละครึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเป็นคนละครึ่ง
สร้างหมดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่นิดเดียวพี่เอาไปไม่ได้หมดเลย
โอ้ยนี่ไหม
ตัดต้มเลย
แสบที่ดีวะ
ว่าปะเรียกระบาปะ
ร้อน
เรียกให้
ไปไหม
เย้แต่พี่ยังไม่อยู่ครับพี่เย้ไม่พี่รู้อย่างเงี้ย
ตัวเองปิดลำโพงเจ้าข้าวเม่าบ่มีลูกก็ไม่ได้สั่งก่อนไป
ก็เลยบอกว่า
มาวันนี้พี่น้อง
ให้มาวันละร้อย
Happy Birthday เจโฟแล้วจ้ะ
ก็บอกว่าบอลกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะฝ่าไหล
แค่เงินค่อยไอ้เงินมาร้อยเดียวอยากซื้อของขวัญให้เมียเลยแต่เมียให้วันละร้อยกูไม่ได้ซื้ออะไรให้เลย
เอาเฮียเอาเฮียเฮียมาถือ
เว้ยนาคุณ
ถือเลย
ถือได้ถือก็ได้ถือก็ได้
ใครก็ได้
เดี๋ยวผมคนร้องผมคนร้องผมคนร้อง
เฮียถือ
เฮีย
อ่ะ
เอาขึ้นต้นแน่
เฮียเป็นผัว
Happy Birthday
เอามาซูมแน่ซูมแน่มาซูมแน่
Happy birthday to you. Happy birthday, happy Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
นะ
อันนี้ผัวซื้อให้เหรอ
Happy birthday
ไม่ใช่น้อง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 เขาซื้อให้
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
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 Happy birthday เริ่มเร็ว ขึ้นไหม
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday เอา
Happy birthday to you. ขอบคุณนะคะ
ครับ
โควิด
เ
เอาไปเอาไป
จ้า มากินเค้กแล้ว
ความสนุกสนานพี่น้อง วันเกิดเจโฟนะครับ วันนี้
ซอยซอยหน่อยซอย เอาอันนั้นมา
ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังแรงใจให้เลิฟลี่สารบ้านโคเนาะแล้วกันนะครับพามาชมบรรยากาศนะครับ
เค้กแน่ว่าเออสร้อยเค้ก
จัดวันเกิดเจโฟครับข้างกองไฟใหญ่ๆในวันนี้มีกองไฟนะครับจังหน่อย
เด้เนี่ยเอาไปที่ละ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามลุยๆด้วยนะครับคลิปนี้ฝากไว้เสมอกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าจะพอกันไหมคลิปนี้เอาไปยาวแล้วครับอากาศเริ่มหนาวหนาวแห้งครับ ไฟลุกแล้วพี่น้อง ไฟลุกแล้วครับ
กินเราเรากินของหวาน
คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
มาพี่บอก